สวัสดีค่ะ พบกับเว็บไซต์สมัครงานคุณภาพ nationejobs dot com ที่เป็นทุกคำตอบของการหางานและการหาคนกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัทไฟโก้จำกัด เป็นตัวแทนจำหน่าย และเป็นผู้นำเข้าสินค้าประเภทเครื่องครัว ตู้ย่างไก่ เตาทอด เครื่องปั่นน้ำผลไม้ Vitamix เครื่องทำไอศครีม และอุปกรณ์ครัวเพื่อให้บริการลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ อาทิ McDonald KFC Pizza Hut Minor Food Group CRG TESCO BIG C Starbucks A and W มากว่า ยี่สิบห้า ปี ช่วงนี้เปิดรับสมัคร Key Account Assistant Manager และ Service and Technical Support
ทิ้งท้ายกันด้วยคอลัมน์น่าอ่านเช่นเคยนะคะ การยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับบ้านใหม่หลังแรก ตามนโยบายของรัฐบาล ในการสนับสนุนให้ประชาชนที่ไม่เคยมีที่อยู่อาศัย เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง ได้มีโอกาสซื้ออสังหาริมทรัพย์ ประเภทอาคารพร้อมที่ดิน หรือห้องชุดในอาคารชุด ซึ่งมีมูลค่าไม่เกิน ห้า ล้านบาท เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้น ผู้ที่มีเงินได้ที่จะได้รับสิทธินี้จะต้องปฏิบัติอย่างไร และใช้หลักเกณฑ์ใดมาประกอบการพิจารณารับสิทธิ์กันบ้าง ติดตามอ่านเพิ่มเติมได้ในคอลัมน์ Legal Advice เว็บไซต์ nationejobs dot com ค่ะ